กูแนะนำพอกันทั้งคู่ ถ้าคนเราตายไปแล้วเราจะไปไหน เราตายไปแล้วจิตเราจะไปด้วยไหมตายแล้วไปเกิด จิตเกิดดับตลอดเวลามันอยู่กับเราตลอดทั้งวันทั้งคืนและเกิดดับตลอดวันตลอดคืนไม่เคยหยุดเกิดหยุดดับในขณะนี้นั่งอยู่ก็เกิดดับ เรื่องหนึ่งจิตรู้สมมติเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์ตั้งคำถาม เราก็รู้คำถามเมื่อกี้หนึ่งอย่างแล้วสักพักหนึ่งอาจารย์ตอบคำถามเสร็จปุ๊บจิตเมื่อกี้ก็ดับไป พอเวลาอาจารย์อ่านคำถามใหม่จิตดวงใหม่ก็เกิดขึ้นไปรับรู้คำถามดวงใหม่เราตั้งอยู่สักพักหนึ่งเดี๋ยวเราลืมไปมันก็ดับไปจิตมันเกิดดับแบบนี้ตลอดเวลาเลยตลอดวันตลอดคืนไม่เคยหยุดเพราะจิตเป็นตัวรู้แจ้งในอารมณ์ จิตเป็นตัวรู้ อารมณ์อะไรเกิดขึ้นวิญญาณหรือจิตเนี่ยจะเข้าไปผูกติดแล้วจะรับรู้ในอารมณ์นั้น ลักษณะถ้าอธิบายมาละเอียดมากเรื่องนี้มันลึกพวกเราไม่น่าจะเข้าถึงกันนะเอาไว้ถ้าอยากรู้เรื่องนี้ไปเข้าคอร์สกับอาจารย์วันที่8 มีนาหมอเสงรังสิตปทุมธานี ไกลไหมวะ ปทุมธานีใครไปแล้วก็ไปนะ มีโรงแรมให้พักฟรีด้วยไม่เสียค่าใช้จ่ายไปฟรีได้เลยจะสอนเรื่องนี้โดยตรง ถ้าพูดที่นี่พวกนี้งงหมดนะน่าจะมีมึงเข้าใจอยู่แค่คนเดียว เวลาตกนรกเราจะรู้ไหมว่าเราตกนรกในนรกจิตเราจะไปด้วยไหม รู้อยู่แล้วยังไงก็รู้แต่อยู่ที่ว่ามันจะลืมตอนไหนแค่นั้นเองเพราะว่านรกเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่ทรมานทุรานทุรายเจ็บปวดรวดร้าวอย่างแสนสาหัส บางทีมันโดนจนแบบว่าไม่มีเวลามานั่งคิดหรอกว่ารู้หรือไม่รู้มันเจ็บทรมานอย่างเดียวนะ อาจารย์คิดยังไง กับการบูชาทรานส์ฟอร์เมอร์ ก็ปัญญาอ่อนดีนะ ไม่เขาทำเป็นคอนเทนต์ไม่ใช่เหรอ เขาไม่ได้ไหว้จริงใช่ไหม แต่กูว่าต้องมีคนปัญญาอ่อนไปไหว้จริงมึงเชื่อกูไหม อาจจะมีมึงพวกมึงอยู่ในนี้ก็ได้นะบางคนว่าน่าจะไปมาแล้วก็ได้หรืออาจจะกำลังตั้งความหวังไปขอเลขขอหวยอยู่ก็ได้นะไม่แน่ มันน่าจะเป็นคอนเทนต์แหละเพราะว่าเห็นมีคนมาพูดกับอาจารย์อยู่ว่าน่าจะเป็นคอนเทนต์เพื่อขายกาแฟอะไรประมาณนี้ อยากเลิกปั่นสล็อตทำยังไงดีครับ เขวี้ยงโทรศัพท์ทิ้ง ง่ายนิดเดียวไม่ต้องใช้เพราะมันเราปั่นเพราะมันมีโทรศัพท์ใช่ไหมล่ะ วิธีการเนี่ยคือมองเห็นโทษของมันเยอะๆมองเห็นโทษของการปั่นสล็อตมันทำอะไรบ้างโทษเสียเงิน แล้วเวลาเราไม่มีเงินเนี่ยเราจะเอาเงินไปทำอย่างอื่นก็ทำไม่ได้แล้วมันจะนำไปสู่การอะไรการฉ้อโกงการลักทรัพย์เอาเงินคนอื่นที่ไม่ใช่ที่เจ้าของไม่ให้เนี่ยเอามาเป็นของเราเพื่ออะไรมาตอบสนองต่อการปั่นสล็อตของเราดังนั้นหน้าที่เราคืออะไรมองเห็นโทษของมันเยอะๆว่าโทษของมันคืออะไรแล้วมันไม่มีประโยชน์กับชีวิตเรายังไงมองเห็นโทษภัยอาจจะยกตัวอย่างเวลาเรามองเห็นโทษถ้าเรารู้ว่าการที่เราเข้าไปในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งถ้าเราเข้าไปเนี่ยเราจะได้รับอันตราย เราคิดว่าเราจะเดินเข้าไปในที่นั้นไหม ย่อมไม่ไปเพราะเรามองเห็นโทษของมันเช่นเดียวกันกับการที่เราจะเกรงกลัวหรือจะไม่ทำในสิ่งใดให้เรามองเห็นโทษของสิ่งนั้นเยอะๆแล้วเราจะมีกลอุบายเป็นเครื่องออกจากมันได้ วิธีการคือมองเห็นโทษอย่าไปมองเห็นประโยชน์แต่ปัญหาคือเวลาเราปั่นสล็อตเราดันไปมองเห็นประโยชน์ไปไง ประโยชน์มันคืออะไรเฮ้ยมันเล่นแล้วมันได้ตังค์ว่ะเฮ้ยมันเล่นแล้วเราจะได้เอาเงินไปปลดหนี้ปลดสินให้เราได้เราเล่นจะได้เอาเงินไปซื้อของซื้อนี่เรามองเห็นแต่ประโยชน์ของมันแต่ไม่มองเห็นโทษของที่เกิดขึ้น โทษคืออะไรล่มจมไม่มีเงินไม่มีทองหมดเนื้อหมดตัวเครียด เนี่ยคำถามคือเรามองเห็นโทษเหล่านี้บ้างไหมถ้าเรามองเห็นโทษเราจะไม่ลงมือทำในสิ่งนั้นเลยเหมือนเราจะชอบใครสักคนหนึ่งถ้าเรารู้ว่าเขาสันดานไม่ดีเราจะชอบเขาไหมไม่มีทางเพราะเรารู้เขาว่าถ้าเราคบกับเขาเนี่ยเราจะต้องทุกข์ใจหนักหนาสาหัสเราก็จะเดินหลีกออกมาจากเขาเพราะว่าเรามองเห็นโทษจากคนคนนี้แล้วว่าถ้าคบกันแล้วเนี่ยมันจะไม่ปลอดภัยสำหรับเรางั้นเราเดินออกมาจะดีกว่า ทำไมต้องจุดเทียนก่อนไหว้พระด้วยครับแล้วใครเขาบังคับให้มึงจุดล่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องจุดนี่ทำไมต้องจุดล่ะจุดก็ได้ไม่จุดก็ได้ไม่เป็นไรเปลืองไม่อยากจุดร้อนก็ไม่ต้องจุดไม่จำเป็นเลยเรื่องเทียนเนี่ยตัดออกจากสารระบบไปเลยในสมัยพุทธกาลเขาจุดเทียนกันเพื่อเป็นประทีปเป็นประทีปโคมไฟเพื่อส่องสว่าง แต่ในปัจจุบันเนี่ยมันก็ยึดติดกันมาว่าเป็นเครื่องสักการะบูชาใครจะมีก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไรหรือจะตั้งประดับประดาเพื่อความสวยงามทำได้ทั้งหมดไม่ผิดอะไรเลยได้หมดทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ไม่ต้องไปกังวล ธูปเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปจุดเลยก็ได้บางคนเนี่ยจุดธูปแล้วอบตัวเองอยู่ในห้องพระ ไหว้พระที9ดอกอย่างเงี้ย3ดอกกลัวไม่ถึงกูไหว้9แม่งเลยจบแล้วก็จุดแล้วก็นั่งสวดมนต์ตัวเองอยู่ในห้องพระเนี่ยจับตัวเองยัดไว้แล้วก็นั่งดมกลิ่นความธูปไปแหละอีกหน่อยนึงมึงสำเร็จแน่มะเร็งปอดอะสำเร็จแน่นะ ไม่น่าจะรอดนะได้เข้าโรงพยาบาลก่อนที่จะจบการศึกษากูมั่นใจได้เพราะนั้นไม่จำเป็นต้องจุดในเรื่องธูปเนี่ยไม่มีความจำเป็นเลยธูปหรือธูปะสมัยก่อนเขาเอาไปทำอะไรเอาไว้เป็นควันไล่ยุงไล่แมลงไล่ลิ้นไล่เหลือบไล่ไรแค่นั้นเองป้องกัน แล้วก็บางทีเนี่ยในสถานที่เนี่ยมันมีกลิ่นไม่พึงประสงค์เขาก็เอาธูปหอมเนี่ยมาจุดปักไว้เพื่ออะไรเป็นเครื่องในการทำให้กลิ่นเนี่ยมันดับกลิ่นไม่ดีไปดับกลิ่นไม่พึงประสงค์ไปแค่นั้นเลย ถ้าผมมีเมียเยอะ เหมือนองค์ดำอะไรวะ ผมอยากมีเมียเยอะๆเหมือนองค์ดำผมต้องทำยังไงอย่างนี้เหรอ มึงสังเกตเงินในกระเป๋ามึงก่อนมีพอเลี้ยงเขาหรือเปล่าก่อนมึงจะมีเมียเยอะๆสังเกตเงินในกระเป๋าหน้าไม่ต้องสังเกตก็ได้สังเกตเงินต่อให้หน้ามึงไม่ดีถ้ามึงมีเงินเนี่ยคนลุมล้อมมึงแน่แต่ถ้าไม่มีเงินเลยเนี่ยมึงอยากจะได้มากขนาดไหนก็ไม่มีใครเอามึงนะกูบอกให้นะ อยากให้อาจารย์เอา คำถามนี้ไปลง TikTok ผมไม่ลงนะกูขี้เกียจคำถามมึงปัญญาอ่อนกูไม่ลงนะ ทำยังไงให้คนเก่ากลับมาคะมึงยังจะเอามันอีกเหรอ มันไปก็ดีแล้วมึงจะได้เลิกทุกข์ใจสักทีหนึ่งโอ้ยเขาไปมีเมียใหม่แล้วไม่ต้องเอากลับมาแล้ว ทำยังไงจะสมหวังเรื่องความรักคะ นั่นแหละทำอันเดียวกันนั่นอันหน้าทำหน้าซะ มันทิ้งเราไปเพราะอะไรล่ะคำถามสันดานเราไม่ดีหรือเปล่า อย่างบางคนเนี่ยไม่เคยสมหวังในความรักเลยบางทีมันต้องกลับไปดูสันดานตัวเองด้วยนะทำสันดานเดิมๆซ้ำๆกับคนทุกคนคบกับนาย A ก็สันดานนี้คบกับนาย B ก็สันดานนี้คบกับนาย C ก็สันดานนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงสันดานคือการกระทำทางกายวาจาและใจของตัวเองเลยมันจะสมหวังจากความรักได้ยังไงนี่เรียกว่าอะไร ไม่รู้จักพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองเลย ดังนั้นถ้าเรารู้แล้วว่าเราทำนิสัยแบบนี้ไม่ดีแล้วเขาไม่ชอบทำไมไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ตายยังไงมันก็ไม่มีวันสมหวัง เพราะอะไรมันต้องกลับมาแก้ด้วยตัวเองเราไม่สามารถไปแก้คนอื่นได้นะเราอย่าไปแก้แฟนเราเราอย่าไปแก้คนที่เราชอบเราอย่าไปแก้คนที่เรารักให้เรากลับมาแก้ไขที่ตัวเราเอง ไม่ใช่เพื่อเขาแต่เพื่อตัวเราทำไมถึงบอกว่าการแก้ไขตัวเองเพื่อตัวเราเพราะเมื่อรู้ตัวเราดีเขาจะรักเราไหม ย่อมรักเราเขาบอกว่าเธออย่าพูดจาแบบนี้ได้ไหมเรารู้สึกเสียใจ เราก็เลยกลับมาแก้ไขตัวเองไม่ใช่เพราะให้เขาเดี๋ยวดีใจแต่เพราะให้เราเนี่ยอยู่กับเขาไปได้ตลอดรอดฝั่ง เราจะได้มีความสุขในการอยู่ร่วมกับเขาไปตลอดเพราะเราแก้ไขสันดานตัวเอง การแก้ไขนี้ไม่ใช่การแก้ไขเพื่อคนอื่นแต่เป็นการแก้เพื่อความสุขในชีวิตของตัวเราเอง คนทุกคนมันอยากจะอยู่กับเราอ่ะมันอยากอยู่เพราะอะไรมันอยากอยู่เพราะอะไรเราเป็นคนดีเราสามารถตอบสนองต่อความต้องการของเขาได้แต่การเปลี่ยนแปลงตัวเราเองนี้ไม่ใช่เปลี่ยนแปลงตามความต้องการของเขาแต่เราเปลี่ยนแปลงตามความต้องการของเราเพื่อให้เราดีที่สุดตามความต้องการของเรา เมื่อเราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แน่นอนไอ้คนที่มันอยู่กับเรามันย่อมเห็นการเปลี่ยนแปลงนั้นเขาก็ย่อมมีความสุขเมื่อเขามีความสุขอยู่ด้วยกันตลอดเราก็ย่อมมีความสุขในการอยู่กับเขาไปตลอดรอดฝั่งได้เหมือนกันเห็นไหม นี่เพราะนั้นหน้าที่เราคืออะไรมีสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิตในปัจจุบันให้มากที่สุด เลขงวดนี้ออกตัวไหนครับนี่ มึงถามหาเลขแล้วก็โถตีปากก็ให้นะ ระหว่าง ช่วยแม่ปลดหนี้กับทำงานเดินตามความฝันควรทำอย่างไรครับแล้วถ้าผมทำตามความฝันผมจะเป็นคนเห็นแก่ตัวไหมคำถามคือทำตามความฝันแล้วทำไมถึงใช้หนี้ให้แม่ไม่ได้ มันไม่ได้เหรอ เราสามารถทำงานหาเงินแล้วใช้หนี้ไปด้วยได้ไหมก็ได้การทำตามความฝันทำไมอะความฝันมึงคือไปขอทานเหรอ ใช่หรือเปล่าความฝันเราไปขอทานเหรอทำไมเราถึงไม่มีเงินในการไปปลดหนี้ปลดสินให้กับพ่อแม่เราได้การทำงานเพื่ออะไรก็ตามจุดประสงค์ในการทำงานของเราก็เพื่อเงินเพื่อทองเพื่อมาตอบสนองต่อความสำเร็จหรือความสุขในชีวิตประจำวันของเรากันเองไม่ใช่เหรอก็ใช่อ้าวแล้วคำถามคือทำไมถึงจะปลดหนี้ไม่ได้ มันก็ได้เหมือนกันดังนั้นให้เราตั้งหลักเกณฑ์ว่าการหาเงินหาเลี้ยงชีวิตเราไม่ได้หาเพื่อปลดหนี้ให้ใครแต่เราหาเพื่อความสุขสบายใจแก่ตัวเราคำถามแม่เรามีความสุขเราสบายใจไหมสบายใจถ้าแม่มีความสุขแล้วเราสบายใจนั่นหมายความว่าเราก็ต้องคอยช่วยเหลือแม่ด้วยเหมือนกับที่แม่เคยเลี้ยงดูเรามา หน้าที่ของคนเป็นลูกคือ เมื่อท่านเลี้ยงดูเราเราจักเลี้ยงดูท่าน ในวันนี้ท่านเลี้ยงดูเรามาตลอดจนส่งมาจนเราทำงานได้วันหนึ่งเรากลับไปเลี้ยงดูท่านด้วยนั่นเป็นหนึ่งในหน้าที่ของความเป็นลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อแม่พ่ออย่าลืมเรื่องนี้การทำตามความฝันไม่ใช่ไปหาอาชีพกิจการงานที่ไม่มีเงินมีทองในการยาไส้ตัวเองอย่าไปทำอย่างนั้นนะ ศิลปินน่ะหลายคนบอกศิลปินมันจนไม่จนนะมึงกูจะบอกให้มึงไปดูอาจารย์เฉลิมชัยน่ะ สร้างวัดล่องขุนได้ใช้เงินกี่พันล้านมึงไปดูเอาจนที่ไหนศิลปินแต่ละคนเนี่ยรวยๆเท่านั้น ไปดูคนที่ติดคุกอยู่ในเรือนจำอาจารย์เข้าไปบรรยายเรือนจำมาเนี่ยเข้าไปบรรยายมาหลายพันเป็นหมื่นคนแล้วเข้าไปบรรยายในเรือนจำมา ชลบุรี หญิงชายระยองหญิงชายเชียงใหม่ไปมาหมดทุกที่อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็เราจะไปเดี๋ยวบางขวางก็ไป คุกบางไอ้คลองเปพูดผิดเดี๋ยวก็จะมีไป อย่างเงี้ย เราไปดูนะพวกนั้นมีศิลปินวาดภาพสวยมากอาจารย์ไปทีนึงอาจารย์หมดเงินหลายหมื่นมากเพราะอะไรไปอุดหนุนเขาแล้วคนแต่ละคนออกมาจากคุกเนี่ยมีเงินติดตัวออกมาเป็นแสนเพราะตัวเองทำอาชีพของตัวเองด้วยความซื่อสัตย์สุจริตกลับตัวกลับใจเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่เริ่มต้นพัฒนาทักษะในการใช้ชีวิตของตัวเองแล้วเขาก็ทำตามความฝันด้วยการเป็นศิลปิน บางคนเนี่ยเคยติดคุกศิลปินชื่ออะไรไม่รู้อะที่วาดภาพ ที่ช่วยเลสอะไรสักอย่างที่กินเหล้าจนตายเด็กอะเลสอะไรนะ เด็กที่กินเหล้าจนตายอ้วนๆอะที่เคยขายพวงมาลัยอะ แบงค์เลสเตอร์เหรอ อะไรสักอย่างอะไรนั่นแหละเขามีคนนึงเนี่ยช่วยครอบครัวของน้องแบงค์เนี่ยด้วยการวาดภาพก็คือเป็นคนที่เคยติดคุกมาก่อนเขาก็เอาภาพถ่ายไปประมูลกันมาแล้วคนที่ประมูลเนี่ยก็เอาภาพเนี่ยมาให้อาจารย์ก็เป็นนักโทษในเรือนจำที่เคยออกมาก่อนแล้วปัจจุบันเขาเป็นคนดังในโซเชียลมากก็คือมาทำอาชีพของตัวเองรวยไปเลย คุณหลังพระนครอย่างเงี้ยเดินตามความฝันของตนเองคุณหลังพระนครนี่ก็สนิทกับอาจารย์วันที่เท่าไหร่นะที่เราจะคุยกันรายการคนตื่นคุย 24 ใครว่างไปเจอกันใน TikTok อาจารย์คนตื่นธรรม24 นี้ 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มจะมีเสวนาธรรมกันระหว่างอาจารย์คุณหลังพระนครเอิญวัดใหญ่ มหาสมปอง4 คนอาจารย์จับมานั่งคุยกัน เพื่อที่จะคุยกันในมุมว่าเขาเนี่ยใช้ชีวิตในปัจจุบันเดินออกจากความเห็นผิดเหล่านั้นเนี่ยที่เขาเคยค้ายาเสพติดมาในอดีตเนี่ย ติดคุณหลังพระนครนี่ติดสถานพินิจแล้วก็ออกจากสถานพินิจติดเข้าติดเข้าเข้าออกออกแล้วมาติดในเรือนจำอีกกว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจนมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนดังในปัจจุบันแล้วทำประโยชน์ให้สังคมได้ ไม่ว่าจะเป็นคุณหลังพระนครคุณเอิญวัดใหญ่ พวกนี้เป็นกลุ่มคนที่กำลังทำประโยชน์เพื่อสังคมออกบรรยายตามโรงเรียนเพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยไม่หลงผิดเข้าไป เกิดปัญหาในการทำผิดทำพลาดในการใช้ชีวิตหรือหาเงินหาทองด้วยการเลี้ยงชีวิตผิด เขาเนี่ยเอาประสบการณ์ตัวนั้นออกมาบอกมาสอนให้เราเห็นน่ะได้อย่างชัดเจน ดังนั้นหน้าที่พวกเราคือเราต้องพยายามพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา อย่าไปติดกับสิ่งที่มันเป็นความผิดความพลาดถ้ามันทำแล้วมันแก้ไขได้ยาก อย่างบางคนเนี่ยยังสามารถแก้ไขได้แต่บางคนไม่สามารถแก้ไขได้แล้ว ดังนั้นในสิ่งที่เราทำเนี่ยทุกอย่างที่เราทำอาชีพเราต้องยึดโยงที่เงินทองเป็นหลัก เพราะถ้าเรามีเงินเราดูแลตัวเองได้ดีแล้วเราจึงดูแลคนอื่นได้ด้วย ความฝันอย่าไปเอาอะไรที่มันไปเกาะอยู่กับการที่ไม่มีกินเพราะสุดท้ายแล้วมันจะนำมาซึ่งความทุกข์ร้อนในชีวิตเรามันไม่มีความสุขหรอกศิลปินทุกคนทำเพื่อเงินทั้งนั้นแม้จะทำเพื่อสังคมแต่เขาก็ต้องทำเพื่อเงินก่อนคำถามคือไม่ทำเพื่อเงินแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปช่วยสังคม จะเอาความสามารถที่ไหนไปช่วยสังคมถ้าเขาไม่ช่วยตัวเองให้รอดก่อนดังนั้นเราต้องช่วยตัวเองให้รอดก่อนเราถึงสามารถช่วยคนอื่นได้นะ เอาอ่านไปหรือยังวะ ต้องทำยังไง ไม่ให้ใจยึดติดกับอดีตไม่ต้องคิดเอาสติกลับมาตั้งอยู่กับกายวันหนึ่งคืนหนึ่งรู้อิริยาบถประจำวันหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้รู้ลมหายใจตัวเองอ่ะฝึกดูวันละ5 นาที10 นาที หรือเวลาเดินอยู่เงี้ยขวารู้ซ้ายรู้ขวารู้ซ้ายโทขวาพุทซ้ายโทไม่ต้องไปคิดอย่างอื่น เนี่ยเป็นวิธีการฝึกทิ้งความคิดในอดีต หลายคนถามอาจารย์มากเลยอาจารย์มีวิธีอะไรให้ลืมอดีต มันสารพัดทำวิธีแล้วพอเวลาวันหนึ่งอาจารย์แนะนำวิธีทำไหมไม่ค่อยทำอะเวลาแนะนำบอกลองฝึกนั่งสมาธิดูไหมล่ะ ลองรู้เนื้อรู้ตัวในปัจจุบันดูไหมล่ะลองมีสติสัมปชัญญะในการยืนการเดินการนั่งการนอนดูไหมล่ะโดยไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นนะติดคำคำเดียวไว้ในใจติดคำว่าพุทโธในใจคำเดียวพอลองดูไหมล่ะถ้าเราทำได้นะจบเลยปัญหามันจะไม่หวนหาถึงอดีตมันจะไม่รอคอยถึงอนาคตมันจะมีสติโฟกัสเฉพาะปัจจุบันเพียงอย่างเดียว อาจารย์เนี่ยไม่เคยสนใจอดีตพวกเราหลายคนเคยได้ยินข่าวแล้วก่อนหน้านี้ อาจารย์โดนประจานว่าอาจารย์เนี่ยเป็นบุคคลล้มละลาย ไม่มีใครรู้ก่อนหน้านี้เพราะอาจารย์ไม่เปิดเผยข้อมูลเพราะมันไม่จำเป็นต้องบอกว่าตัวเองล้มละลาย แล้วอาจารย์ล้มละลายอาจารย์ก็ไม่ได้ไปฉ้อโกงใครมาอาจารย์ไม่ได้ไปฆ่าใครตายอาจารย์แค่อะไรโดนยึดบ้านที่ตัวเองเนี่ยสร้างภาระหนี้สินให้กับตัวเองแล้วผ่อนไม่ไหวนั่นเป็นความล้มเหลวในการใช้ชีวิตครั้งหนึ่งของอาจารย์ แต่วันหนึ่งเราเดินมาสู่จุดที่เรียกว่าประสบความสำเร็จได้เราก็ปิดหนี้ปิดสินซึ่งปัจจุบันขณะนี้อาจารย์ใช้หนี้สินในคดีล้มละลายหมดแล้ว2,400,000 กว่าบาทปิดหมดไม่เหลือเลยแม้แต่บาทเดียวและไม่มีการต่อรองหนี้สินด้วยซึ่งศาลเนี่ยให้อาจารย์ต่อรองในการชำระหนี้เนี่ยแค่ 30% เท่านั้นก็สามารถยื่นปลดล้มละลายได้เลยแต่อาจารย์บอกว่าไม่ขอต่อรองเพราะเราต้องการชดใช้เขาทุกบาททุกตังค์กับการที่เขาเนี่ยเสียเวลากับเรามานานเสียผลประโยชน์กับเรามานานเงินต้องมาจมอยู่กับเรามานานดังนั้นไม่ต่อรองแม้แต่บาทเดียวจ่ายจนหมด2,400,000 กว่าบาทบวกค่าปรับอีก 84,000 กว่าบาท รวมแล้วประมาณ2,500,000 กว่าบาทเกือบ2 ล้าน 6เราก็ปิดหมดแล้วตอนนี้ศาลก็มีคำสั่งให้อาจารย์เป็นบุคคลพ้นล้มละลายเรียบร้อยแล้วเป็นคนปกติเรียบร้อย แค่นี้เองแค่ใช้หนี้ศาลก็ยุติไปเพราะเราไม่ได้ฉ้อโกงไม่ได้ลักทรัพย์ใครมาไม่ต้องไปติดคุกติดตารางเพราะเราไม่ได้มีคดี แค่นี้เองเมื่ออาจารย์วันหนึ่งมีประสบการณ์ และอาจารย์ประสบความสำเร็จอาจารย์ต้องหวยหาถึงอดีตมาว่าไม่น่าเป็นแบบนี้เลยมันทำให้อับอายขายขี้หน้าวงตระกูลไม่มีความสุขเพราะว่าต้องมาเจอเรื่องอับอายจากเราไม่คิดถึงเลยเพราะในปัจจุบันอาจารย์ดูแลครอบครัวตัวเองอย่างมีความสุขและไม่ดูแลเฉพาะครอบครัวตัวเองดูแลยันครอบครัวคนอื่นด้วย ทุกคนล้วนแล้วแต่มีความสุขในการใช้ชีวิตในปัจจุบันไม่มีความทุกข์ร้อนกับเรื่องอะไร เรียกว่าเรากำลังทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับสังคมแต่คำถามเราต้องไปหวนหาถึงอดีตไหมว่ามันไม่น่าเป็นแบบนี้ไม่น่าเป็นแบบนั้นไม่งั้นคนแบบนี้คงมาด่าเราไม่ได้คนคนนี้คงทรมานเราไม่ได้คนคนนี้คงประจานเราไม่ได้ไม่คิดเลยอาจารย์ไม่รู้สึกอับอายเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะอะไรเพราะนั่นมันคือความจริง ในเมื่อคนด่าเราแฉเราประจานเราในเรื่องความจริงไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปอายเพราะอะไรมันคือเรื่องจริงในชีวิตเรายอมรับให้ได้ แต่เพราะเราทุกข์ร้อนในใจเพราะเรายอมรับไม่ได้ว่าเราเป็นอย่างนั้น เหมือนมีคนเกลียดเราใส่ร้ายป้ายสีเรานินทาว่าร้ายเราคำถาม คำนินทานั้นจริงหรือไม่จริง ถ้าจริงก็แค่ยอมรับแล้วปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองซะ แต่ถ้าไม่จริงไม่จริงจะทำอะไรก็ในเมื่อไม่จริงยิ่งไม่ต้องทำอะไรอย่าเลยปล่อยไปตามเหตุตามปัจจัยใครอยากจะว่าร้ายอะไรให้มันว่าร้ายไปหน้าที่เราคือชี้แจงความจริง แต่ถ้าชี้แจงแล้วเขาไม่ฟังทำอะไรอยู่เฉยๆเพราะเรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องจริง ดังนั้นต่อไปนี้ไม่ต้องไปกวีกวาดอะไรใครพูดอะไรใส่ร้ายป้ายสีแล้วด้วยคำไม่จริงเราเชิดอกยกตัวชูหน้าชูตาต่อไปทำตัวเองให้ดีที่สุดในหน้าที่ของตัวเองรักษาสัจจะความจริงความจริงนั้นจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ในชีวิตเราเสมอ อย่ากลัวต่อความจริงคนที่กลัวความจริงคือคนที่มีชนักติดหลังคำถามสิ่งที่เราพูดออกมาหรือสิ่งที่เราทำอยู่มันมีชนักติดหลังไหมถ้ามีชนักติดหลังตัวเราเองจะไม่ปลอดภัย เพราะอะไรมันมีตัวติดอยู่วันหนึ่งเขาขุดเขาคุยขึ้นมามันทำให้เราเกิดความล่มจมได้อันนี้ก็น่าอันตรายดังนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่ทำให้ตัวเองปลอดภัยที่สุดอย่ามีอะไรที่มันเป็นสิ่งผิดเนี่ยปิดบังซ่อนเร้นอย่างกรณีน้องหญิงเนี่ย ล่าสุดเลยที่ออกรายการโหนกระแสน้องหญิง พอดีในรายการโหนกระแสมีพาดพิงถึงอาจารย์นิดหนึ่งคุณซาร่าใช่ไหม คุณซาร่าอัดคลิปวิดีโอก็มีพูดถึงอาจารย์นิดหนึ่งนะ ที่ในรายการโหนกระแสบอกว่าน้องหญิงเนี่ยเขาแนะนำมาไม่รู้จริงหรือไม่จริงนะอันนี้คือในรายการนะ ในรายการพูดมาเขาบอกว่าอาจารย์เบียร์ กับคุณแพรรี่เนี่ยน้องหญิงเขาสั่งให้เอาหุ่นพยนต์หรือหุ่นตุ๊กตาเนี่ยมาผูกติดกัน แล้วเอาสายสิญจน์หรือเชือกเนี่ยมารัดเพื่อเป็นการทำให้สองคนเนี้ยทำเรื่องบัตรสีบัตรเถลิง คือให้ทำเรื่องเสื่อมเสียจะได้เป็นข่าวเช้าข่าวโลกีคือมันพูดง่ายๆคือมันจะให้กูกับคุณแพรรี่ไปได้กันพูดง่ายๆและให้เกิดความเสื่อมเสียในวงการบันเทิง อย่างเงี้ยกูว่าทนายพัฒน์เนี่ยยังน่าจะเหมาะสมกับกูเยอะนะกูยังหัวล้านเนี่ยใครรู้จักทนายพัฒน์บ้าง ใครรู้จักทนายพัฒน์บ้างยกมือขึ้นหน่อย เอาพวกมึงไม่รู้จักเขาเลยเลยเนี่ยตายแล้วทนายพัฒน์ต้องไปปั่นกระแสตัวเองใหม่ใน TikTok เนี่ย ทนายพัฒน์เป็นทนายเมียหลวงรู้จักไหมทนายเมียหลวงอ่ะนี่เขามีชื่อในเสียงอยู่ใน TikTok อยู่นะว่างๆไปติดตามผลงานได้ทนายพัฒน์วันนี้เขามาด้วยเขาอยากมาดูกิจกรรมอยากมาดูว่าพวกเราทำกิจกรรมอะไรกันย้อนวันวานในสมัยเรียน เพราะฉะนั้นหน้าที่พวกเรา เราต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีใครจะพูดอะไรยังไงก็แล้วแต่อย่าหวั่นไหวต่อสัจจะความจริงที่ตัวเองถืออยู่ในมืออะไรเป็นความจริงให้ยึดความจริงนั้นไว้อะไรไม่เป็นความจริงไม่ต้องไปสนใจต่อสิ่งที่ไม่จริงนั้นเลยเรายืนหยัดอยู่บนความจริงมั่นคงอยู่ในความจริงชีวิตเราจะปลอดภัยให้จำไว้แค่นี้พอ ถามกันแต่หวยนะ อาจารย์ไม่ให้ผมผ่านวิชาโครงงานทำยังไงดีครับมึงก็ทำงานส่งเขาสิ ผมปวดหัวมากคุยกับอาจารย์ไม่รู้เรื่องอาจารย์คนไหนอ่ะ ทำไมมึงถึงขั้นปวดหัวคุยกับเขาไม่รู้เรื่องสรุปมึงไม่รู้เรื่องเขาไม่รู้เรื่องเนี่ยกูอยากรู้ ก็ไปคุยกับเขาดีๆเขาไม่ให้ผ่านเพราะอะไรเราทำงานได้หรือไม่ได้ เราทำงานถูกหรือผิดละคำถามมากลับไปดูตัวเองก่อนไปว่าอาจารย์เขาน่ะเราทำถูกต้องหรือยังทำดีหรือยังทำเหมาะสมหรือยังถ้ายังทำไม่ดีกลับไปแก้ไขใหม่ ทำไมคนอื่นผ่านทำไมมึงไม่ผ่านเรามีปัญหาอยู่คนเดียวเนี่ยคำถาม กูว่าไม่ใช่ครูอาจารย์มีปัญหากูว่ามึงอะนะ แอบชอบเพื่อนสนิททำยังไงดีครับมึงก็บอกมาสิ บอกมาเลยสะกิดมามันอยู่ข้างหน้ามึงหรือเปล่าล่ะสะกิดมาเลยบอกตอนเนี้ยเดี๋ยวกูเป็นพยานให้ก็ได้จะขึ้นมาแต่งงานไหมล่ะเดี๋ยวกูจัดการให้เลยตอนนี้เลย เอาไหมล่ะ ขึ้นมาเลย มึงก็แค่บอกมันจะเป็นอะไรจะต้องทำอะไรก็แค่บอกมึงนั่งอมพนำอยู่ในปากอย่างนี้คนอื่นฆ่าไปแดกก่อนกูว่า ไม่ต้องได้ก็พอดี มึงอยากได้ต้องรีบต้องเร็วต้องไวบอกมาเลยชิงบอกมันเต็มที่แค่ผิดหวังแค่นั้นเองมึงจะไปนั่งกังวลกับอะไรเริ่มต้นใหม่ได้หาใหม่ได้ก็แค่ผิดหวัง อยากหัวโล้นต้องทำยังไงครับโกนหัวเข้าไปสิ มันจะเป็นอะไรล่ะแหม เจตนาจะบูลลี่กูแหละก็รู้เดี๋ยวสักพักจะมีคนถามกูใช้ยาสระผมยี่ห้ออะไรอะนะ อาจารย์คิดยังไงกับคนไม่รู้จักพอที่เกาะผู้หญิงกินไปเรื่อยๆคะอ่ะแล้วมึงไปให้เงินเขาทำไมล่ะคำถามมันอะเขาเกาะมึงกินแล้วมึงก็ไปโง่ให้เขาเกาะอยู่ได้อะนะ วิธีการคืออะไรมีสติตั้งสติเงินมึงอยู่ในกระเป๋ามึงมึงแค่ไม่ให้มันก็จบแล้วก็แค่นั้นเอง ไม่ต้องไปสนใจสิอย่าไปให้มันสิอยากให้ก็ให้และอย่ามาบ่นทีหลังถ้ามันลำบากมันเกาะกินมากนะมันก็ไปซื้อบาร์โฮสกินเอาง่ายๆง่ายๆแค่นั้นเลยจ่ายเงินไปครั้งเป็นคราวไม่ต้องให้มันมาขอตลอดอยากได้ก็ไปซื้อกินเอาจบง่ายไม่ต้องมามีปัญหาเยอะไม่งั้นมึงก็จะมานั่งบ่นอยู่อย่างเงี้ยเงินไม่พอใช้ชีวิตไม่มีความสุขเพราะผู้ชายมาเกาะกินอยู่ก็มึงไปให้มันเกาะเองอ่ะจะให้ทำยังไงเลยเนี่ย ขอแรงบันดาลใช้ชีวิตหน่อยครับไม่มีแรงบันดาลใจ มันมีแต่ความผิด หรือไปหากำลังใจมาการใช้ชีวิตกำลังใจไม่ได้ช่วยอะไร กำลังใจให้ตอนนี้เดี๋ยวไปเจอเรื่องใหม่ก็ต้องไปขอกำลังใจจากชาวบ้านอีกไม่จบไม่สิ้นอาจารย์ไม่เคยให้กำลังใจใครสิ่งอย่างเดียวที่อาจารย์ให้คือความจริงความจริงคือต้องยอมรับให้ได้ว่านี่คือผลของการกระทำต้องยอมรับให้ได้ว่านี่คือผลของการกระทำที่เราได้ทำแล้วแล้วต้องเริ่มต้นในการเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่เพื่อไม่ให้รับผลแบบนี้อีกเปลี่ยนแปลงตัวเองถ้าวันนี้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้ไปวิ่งหากำลังใจจากชาวบ้านไม่มีทางเจริญไม่ได้กำลังใจที่ดีที่สุดคือความจริง ยอมรับความจริงให้ได้เราจะมีความสุขไม่มีความทุกข์นั่นแหละกำลังใจที่ดีที่สุด ความจริงคืออะไรก็คือสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่กำลังเผชิญอยู่นั่นแหละคือความจริงแล้วนั่นแหละจะเป็นตัวทำให้เราประสบความสำเร็จนั่นแหละจะทำให้ตัวจะเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยเข้มแข็งได้ในปัจจุบัน โอ้ยเหนื่อยว่ะ โดนพวกสันดานป้าข้างบ้านไล่ไปดูอาจารย์เบียร์ ผมต้องเข้าใจว่า หวังดีหรืออะไรดีครับ จิตผมสงบ พบมันตลอด ไม่หลุดพ้นจริงๆครับอะไรอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ มึงไปอยู่กับป้าข้างบ้านนะคุณแนะนำนะ คุณไม่เข้าใจคำถามว่ะ เป็นทุกข์มากครับเมียไม่ให้เข้าสังคมบีบบังคับให้กลับบ้าน อันนี้คำถามนักเรียนเหรอ คำถามอาจารย์หรือเปล่าว่าไม่น่าใช่นักเรียนนะเมียไม่ให้เข้าบ้านเนี่ยนะ ใช่เหรอวะ เมียไม่ให้เข้าอ๋อเมียไม่เข้าสังคมบีบบังคับให้กลับบ้าน มึงก็ไม่ต้องมีเมียแค่นั้นแหละจบเลือกเอา คือเราไม่ต้องไปคือเราเลือกแล้วอะเราตัดสินใจที่จะมีครอบครัวแล้วถูกต้องไหมถ้าเราตัดสินใจแล้วต้องยอมรับผล ถ้าไม่อยากได้รับผลเดินออกมาจากชีวิตนั้นเสีย มองเห็นโทษเห็นภัยไว้แค่นั้นเลยในเมื่อเราตัดสินใจเลือกแล้วอะเรายอมรับในสิ่งนี้ก็ต้องยอมรับผลของการกระทำจะมาบ่นเบื่อไม่ได้เพราะอะไรเราเลือกคำถามคือทำไมแรกๆทำได้ล่ะช่วงเข้าใหม่ปามันแต่อยู่กันไปนานๆเริ่มไม่ได้แล้วเริ่มจะเป็นจะตายแล้วเริ่มรู้สึกว่าอยากจะอยู่ในสังคมไม่มีเวลาในการไปเจอใครเลยเราเริ่มเพราะอะไรเพราะเราเริ่มเบื่อคำถามคือถ้าเราเบื่ออยู่แบบนี้มันจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไหมไม่ได้วิธีการคืออะไรคุยกันปรับความเข้าใจกันให้ดีถ้าเราสามารถปรับความเข้าใจกันได้ดีทุกอย่างจบคำถามคือปรับความเข้าใจได้ไหมถ้าปรับได้ปรับถ้าปรับไม่ได้ยอมรับตามความเป็นจริงถ้ายอมรับตามความเป็นจริงไม่ได้เดินออกจากชีวิตคู่ซะง่ายนิดเดียวจะได้ไม่ต้องไปทำให้เขาทนทุกข์ทรมานในวันหนึ่งที่เราทนไม่ไหวแล้วต้องไปนอกใจภรรยาสามีของตนเองมันจะหนักหนาสาหัสทำลายบุคคลบุคคลหนึ่งไปโดยที่ไม่สมเหตุสมผล แฟนผมไม่ให้ทำการบ้าน ทำยังไงดีครับ อ๋อการบ้านคือการมีเพศสัมพันธ์กันเหรอ แฟนผมไม่ให้ทำใช่เรื่องเดียวกันปะวะ ไม่ให้ทำการบ้านหมายความว่าอะไรอ่ะ แฟนผมไม่ให้ทำการบ้านทำไงดีครับ ใช่เรื่องเดียวกันปะ คือไม่ให้มีเพศสัมพันธ์ว่างั้นเถอะอ๋อ แล้วต้องทำยังไงไม่รู้อ่ะไปหาเมียใหม่เหรอหรือยังไง มึงเลิกกับมันได้ไหมล่ะคำถามอ่ะ เรื่องแบบนี้มึงก็มาถามกูเนาะ โสด แต่แอบมี โสดแต่แอบ